อำเภอเกาะพะงันฝ่ายปกครองอำเภอเกาะพะงันตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันตำรวจตรวจคนเข้าเมืองรวบหนุ่มรัสเซียลักลอบทำงานใจกลางตลาดเกาะพะงันหลังถูกร้องเรียนเรื่องพฤติกรรมเปิดเพลงในร้านเสียงดังและแอบทำงานตรวจสอบพบไม่มีใบอนุญาตทำงาน ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันร่วมกับเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองอำเภอเกาะพะงันตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้ร่วมกันจับกุมตัวนายจอกี้บาทาลอฟ หรือ Mister Georgii Batalov อายุ สามสิบสาม ปีสัญชาติรัสเซียที่ร้านไอวาบาร์ที่อยู่ สี่สิบสี่ทับหนึ่งหนึ่งเก้า หมู่หนึ่ง ตำบลเกาะพะงัน อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมแจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน ตามนโยบายของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ระดมกวาดล้างอาชญากรรมแรงงานข้ามชาติแย่งอาชีพคนไทยและการกระทำความผิดในคดีสิบกลุ่มต้องห้าม เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันและฝ่ายปกครองอำเภอเกาะพะงันได้รับการร้องเรียนกรณีบุคคลต่างด้าวทำงานนอกเหนือสิทธิ์และไม่มีใบอนุญาตทำงานณร้าน ไอวาบาร์ ซึ่งตั้งอยู่ในตลาดพันทิพย์บ้านท้องศาลาให้การยอมรับว่าตนเป็นเจ้าของร้านไอวาบาร์จริงและเป็นผู้ที่ทำงานอยู่ในบริเวณโต๊ะสำหรับจับจ่ายเงินหรือแสดงสินค้า คอยให้บริการลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการจริงต่อมานายจอกี้ให้การยอมรับว่าตนไม่มีใบอนุญาตทำงานจริงเนื่องจากตนได้ถือวีซ่าท่องเที่ยวพร้อมควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เกาะพะงันดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน